เป็นช่วงสัปดาห์ที่น่าเศร้าของฟานไดค์กัปตันลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ฟานไดค์นั้นตกรอบนะครับฟุตบอลไปทั้งหมด 3 รายการเลยด้วยกันนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ X Over Football อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับก็อย่างที่ทุกคนนั้นน่าจะพอทราบกันดีว่าฟานไดค์นั้นเนี่ยก็เป็นกัปตันลิเวอร์พูลแล้วก็ฟอร์มลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ค่อนข้างแย่ใช่ไหมตั้งแต่ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับที่เจอกับ PSG ไปนะครับอันนั้นก็ว่าแย่แล้วนัดชิงคาราบาวครับก็แพ้ไปอีกก็ตกรอบ 2 รายการนะครับและล่าสุดเนี่ยเป็นฟุตบอลเนชั่นก็ไปแพ้การดวลจุดโทษนะครับกับสเปนอีก จึงทำให้เป็นช่วง 2 สัปดาห์ที่โหดร้ายมากๆสำหรับฟานไดค์เพราะตกรอบนะครับ3รายการเลยด้วยกันนะครับก็นับได้ว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนะที่นักเตะนั้นนะครับต้องมาเจออะไรแบบนี้ สิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้คือให้กำลังใจฟานไดค์นะครับแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปแล้วกันนะเพราะตอนนี้อาจถ้านับจริงๆแล้วลิเวอร์พูลนั้นก็ยังเหลือนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่ยังได้ลุ้นอยู่กับแต้มที่นำห่าง 12 แต้ม ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงหรือเปล่าสำหรับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะมันห่างเยอะถามว่านะครับเป็นความอันตรายหรือเปล่าที่จะเสียแชมป์แล้วเราก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่านะครับฟานไดค์นั้นจะสามารถเรียกศรัทธาแฟนบอลเรียกศรัทธาเพื่อนๆได้หรือไม่ในฐานะกัปตันให้กลับมาสู้ในการคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง